ร้านกรวด OK หรือ OK Garden House ค่ะ เดิมทีร้านของเรานะคะ จะเป็นร้านจำหน่ายพวกกรวดไทยหินแต่งสวนร้านเล็กๆนะคะ ปัจจุบันเพื่อเพิ่มทางเลือกให้กับคุณลูกค้า จึงได้นำเข้าหินจากต่างประเทศ ตัวที่อยากจะแนะนำก็จะมีเป็นหินพรีเมียมดำเงา หินพรีเมียมดำด้าน หินขาวหิมะ เราจึงจะมีทั้งแผ่นทางเดิน วัสดุแต่งสวนอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ก่อนหน้านี้ค่ะ เราจะเป็น manual ค่อนข้างจะ 100%เลยค่ะ เราต้องถือไปทั้งใบราคาสินค้า เครื่องคิดเลข ตัว QR code เพื่อให้ลูกค้าสแกนจ่าย แต่ปัจจุบันนะคะ ตั้งแต่ใช้ Qashier ค่ะทำให้เราทำงานง่ายขึ้น เราถือแท็บเล็ตเครื่องเดียวอะค่ะ ออกไปเราสามารถกดขายดูสต็อกจนปิดการขายให้กับลูกค้าได้เลยค่ะสำหรับร้านที่กำลังมองหาตัวช่วยที่จะทำให้ทำงานได้ง่ายขึ้น ก็ขอแนะนำระบบของ Qashier เลยค่ะ OK Garden House ของเรามี 2 สาขาเลยนะคะ สาขาร่มเกล้าอยู่ปากซอยร่มเกล้า 19/5 และสาขาลำลูกกาอยู่เลียบมอเตอร์เวย์คลอง 5 ค่ะ ร้านของเราเปิดทุกวัน 8 โมงถึง 5 โมงเย็นค่ะ